แน่นอนนี่คือบทบรรยายวิดีโอ YouTube เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ หกร้อย คำสำหรับรีวิว สองพันยี่สิบห้า Chevy Camaro พร้อมสเปคและฟีเจอร์ โดยเริ่มด้วยการแนะนำช่อง Driving Drift และจบด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift แหล่งรวมของคนรักรถยนต์รถสปอร์ตและการขับขี่ที่เร้าใจทุกสัปดาห์เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรีวิวแบบละเอียดทดสอบสมรรถนะจริงและอัปเดตฟีเจอร์ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์สปอร์ตที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Chevy Camaro รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า Chevy Camaro สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายที่เฉียบคมและรูปลักษณ์ที่ดูดุดันแต่ก็ทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจังหน้าใหม่ทำให้รถดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้บางลงและเฉียบคมเข้ากับความสปอร์ตของตัวรถ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และสัดส่วนที่ปรับสมดุลมากขึ้นช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้มากขึ้น แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ทันสมัย พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมีระบบเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ และระบบแสงไฟภายในที่สามารถปรับโทนสีได้หลากหลายตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ Chevy Camaro สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายเริ่มต้นตั้งแต่เครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้พลังแรงและประหยัดน้ำมัน ไปจนถึงเครื่อง วี หก และ วี แปด ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่เพื่อเพิ่มสมรรถนะโดยไม่ลดทอนความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบอัตโนมัติและธรรมดา ซึ่งถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองได้ทันใจมากยิ่งขึ้น สำหรับรุ่นหนึ่งสล็อตที่หลายคนรอคอยยังมาพร้อมขุมพลัง วี แปด Supercharged ที่แรงทะลุขีดจำกัด พร้อมระบบช่วงล่างแบบ Magnetic Ride Control ที่ช่วยให้รถเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการซิ่งในสนาม Camaro รุ่นใหม่นี้ก็พร้อมตอบโจทย์ ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการปรับปรุงให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย Chevy Camaro สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถสปอร์ตที่เน้นความแรง แต่ยังตอบโจทย์ในเรื่องความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับทั้งคนที่รักการขับขี่ในชีวิตประจำวัน และคนที่ต้องการสัมผัสความเร้าใจในสนามแข่ง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และไม่อยากพลาดรีวิวรถใหม่ๆก่อนใคร ฝากกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ